วันนี้ ฟีฟ่า มาหาทวดครับ <laughs> เอาตังค์ไว้ให้ทวดใช้
จับดาบใส่เลย
ฮะ
เปิดพัดลมเขาขวัญนั่นน่ะนั่นน่ะ
เอาตังค์ให้ทวดใช้เอาตังค์ให้ทวดใช้ นะครับทวดครับทวดฟีฟ่าครับ
เฮ้ย
ไหว้ไหว้ ไหว้ ไม่อ่ะ
โอ้คือมีมีดดาบดีแท้เว้ย
นั่นเล่นกับพี่เขาเนี่ย
นี่อ่ะ
ป้า
ตา
หาเพื่อนเล่นอยู่ไม่มีเพื่อนเล่น
เนี่ย ทวดครับ
ไปเล่นกับพี่เนี่ยไปไหน
ยายครับยายครับ ทวดครับ อันนั้น น้าครับสวัสดีครับดิสวัสดีครับดิอันนี้น้าครับ ย่าครับย่าริมครับน้องสาวแม่ครับ น้องสาวย่าครับ ช่อง YouTube ฟีฟ่า
ลูกป้าไปไหนแล้วเนี่ยมันไปนู่นแล้ว
อะไร ไหน
นู่นลูกเจ้าไปนู่นเนี่ย
เอาของให้ปุ๊บดึงปาก ดึงดาบออกกัดเลย
เป็นไงครับ นี่ไงถ่ายคลิปครับเอาไปดูครับ
ไว้ดูต่างหน้าเลย
ถ่ายรูปแต่งหน้า
ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
ยายทวดครับ ยายทวดฟีฟ่าครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อยากให้จนลูกเด้อ
ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ไหลมาทีมา
ป้าเอ้ย เอาไปเยี่ยม
ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
มันมีดไปเลย
เขาห้ามรด ไม่ให้รดน้ำ <laughs> ตังมาเอาตังให้เลย ทวดครับทวดฟีฟ่าครับ
อาบน้ำดำหัวกัน
ดำได้คือเปล่า
หนาวด้วยเลย
<laughs>
นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแม่กระเพราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
โอ้ ของแท้ตัวนี้